สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 12 นะครับ 12 ธรรมดาเนาะ iPhone 12 64 จิกนะครับ สีฟ้านะครับหรือสีบลูนั่นเองนะครับผม ก่อนรับชมคลิปนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม โอเคนะฮะ ไม่เสียเวลาเนาะมาดูเครื่องกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ iPhone 12 เนาะ ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาการใช้งานนะ ไม่ได้ตกนะครับผม แต่สภาพโดยรวมนี่คือโอเคมากเลย สภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย รอยมือผมเยอะจริงๆเลย <laughs> โอเคครับ ด้านหลังก็นี่แหละครับ อุ้ย ด้านหลังติดฟิล์มมาแล้วเนาะ เครื่องสวยๆเลยเนาะ โอเคนะครับ มาดูถึงตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ดู Data แบตก่อน นี่นะฮะ สภาพแบตก็ 89% นะครับ ยังใช้ได้อยู่ยาวๆนะครับผม โอเค มาดูถึงตัวเครื่องกัน นี่นะครับ เป็น iPhone 12 นะครับ 64 จิกนะครับ การ ใช้ซิมก็ใช้ได้ ซิมไม่จำกัดซิมนะครับ ใช้ซิมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาถึงเกี่ยวกับเสียง ลำโพงด้านบนนะครับ ลำโพงด้านล่างนะครับ นะฮะ เสียงยังคมชัดใสแจ๋วอยู่เลยนะครับผม เครื่องสวยขนาดนี้ โอเคนะครับ นี่ก็ มาดูถึงการถ่ายภาพกันดีกว่า นี่นะฮะ นี่กล้องที่รูปที่ถ่ายแล้วนะครับ นี่รูปที่ถ่ายแล้วก็จะชัดกันประมาณนี้เลย ชัดกันแจ๋วๆเลยนะครับ ถ่ายภาพได้ปกติเนาะ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับผม แล้วก็มาถึงกล้องหน้า นี่นะฮะ กล้องหน้าก็ยังถ่ายได้ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับผม ตัวเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ย้ำนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะครับ อุปกรณ์ที่มาให้นะครับ ก็จะมีเป็นคู่มือเนาะ เป็นคู่มือของเขา คู่มือแล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะครับผม รุ่นใหม่จะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วนะครับ จะมีเฉพาะสายชาร์จให้นะครับผม สภาพสวยๆเลย กลับด้าน นี่นะครับ 12 เนาะ สีฟ้า 64 จิกนะครับ เครื่องไทยนะครับผม พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเฟซทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับผม เกี่ยวกับตัวเครื่องเนาะ ส่วนเรื่องสเปคกับราคานะครับ เราจะลงไว้ที่หน้าเพจให้ครบถ้วนเลยนะครับผม ยังไงทักมาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ